สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะให้ดูระบบ ขายของออนไลน์นะครับ เป็น php 7 นะครับ จะลงบนเซิร์ฟเวอร์จริงหรือว่าเซิร์ฟเวอร์จำลองก็ได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์จำลองก็ใช้ XAMPP นะครับ XAMPP เวอร์ชัน7 php 7 บวกขึ้นไปนะครับ คราวนี้ก็ตัวนี้ครับก็เขียนด้วย php ธรรมดานะครับ เป็น php 7.4 นะครับ เขียนด้วย php 7.4 ถามว่าใช้ตัวอื่นรันได้ไหมก็รันได้ครับ ใช้ Docker หรือใช้อะไรรันเข้ามาได้นะครับ แล้วแต่สะดวก ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นเว็บขายของทั่วไปนะครับ มีขายของครับ ก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าได้อะไรปกติครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวกดเข้าไปดูสินค้านะครับ นี่ครับ ก็เป็นเว็บไซต์ขายของทั่วไปนะครับ นี่ มีเข้าตะกร้าสั่งซื้อประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ใครอยากจะตรงไหนออกตรงไหนเข้าก็ทำได้สะดวกนะครับ ไม่มีอะไร นี่ก็มีดูวิดีโอครับ ดูคลิปสินค้านะครับ เวลากดก็จะเป็น pop-up ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแบบนี้ มี Product ID เนี่ยก็สินค้าทั่วไปนะครับ จะสั่งซื้อก็ อันนี้ขอดูที่ตัว user ก่อนนะ สั่งซื้อก็ใส่อินเข้ามากด join นะครับ กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น user login นะครับ ตรงนี้ ก็ register ครับ ส่วนผมใส่เข้ามาแล้วกัน มั่วๆ นะครับเบอร์โทรที่อยู่ password confirm password แล้วก็ใส่โค้ดลงไปด้วยนะครับ ป้องกัน ตัวบอท พอ register เสร็จแล้วก็จะเป็น dashboard นะครับ ของตัว user นะครับ ก็มี dashboard แล้วก็มีตัว สินค้าที่ซื้อไปแล้ว อะไรประมาณนี้ครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาสั่งซื้อดูดีกว่า เห็นไหมเข้า user ก็จะเป็น my account นะครับ เข้ามา สมมติว่ามีสินค้าโปรดอาจจะทำเป็น wishlist ไว้นะครับ เป็นหัวใจไว้อะ wishlist ไว้ สินค้าจะเข้าไปอยู่ตรง wishlist นะครับตรงหัวใจ นี่แบบนี้ วันนี้เดี๋ยวเราสั่งซื้อดีกว่าครับ สัก2ตัว สมมติว่าสั่งตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น pop up นะครับ Java เมนูขึ้นมานะครับ ให้เราสั่งซื้อก็จะเป็น Quick นะครับ Quick Product ส่วน Add เลยนะครับ 1ตัว นะครับ มันก็จะเข้าตะกร้าครับ 1อัน สมมติว่าสั่งเพิ่มนะครับ เอาตัวนี้ อีก1ตัวนะครับ ก็จะเข้าตะกร้าไปครับ 2 อันขึ้นมา เสร็จแล้วเราจะกด view cart ก็ได้หรือว่า check out เลยก็ได้ครับ เพื่อจ่ายเงิน เรา view cart ไปก่อนก็ได้ครับ ไปดูตะกร้า นี่ครับ 2 ชิ้น 240 มีภาษี 10% นะครับ ถ้าเราโอเคเราก็โอเค ถ้าเราจะเปลี่ยนสีออเดอร์สินค้าก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมติว่าอันนี้เอาสีแดง กด place order เข้าไปครับ ตรงนี้เราก็ใส่ที่อยู่ของออเดอร์นะครับ เราก็ใส่ไป กด continue ครับ อันนี้เราก็มาดูตัว shipping นะครับ เราจะ ship แบบไหนนะครับ packing แบบไหนนะครับ มีให้เลือก เสร็จแล้วกด continue ครับ ดูราคาให้เรียบร้อยครับ ดู price detail ตอนนี้อยู่ที่ order นะครับ ต่อไปก็ payment payment เราจ่ายแบบไหนครับ บัตรเครดิตหรืออะไรก็ว่ากันไป อันนี้ cash on delivery ก็คือจ่ายปลายทางนะครับ เพราะว่าเราจ่ายปลายทาง โอเค คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้เลขออเดอร์มา copy เลขออเดอร์ไว้ก่อน นี่ครับ ที่อยู่ราคาสีอะไรครับ ประมาณนี้ ต่อไปเราจะไปที่แอดมินนะครับ อันนี้เป็นหน้าแอดมินนะครับ เดี๋ยวใส่อีเมลของแอดมินครับ แล้วก็password ลงไปครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามา ถ้าไม่ถูกจะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าถูกก็จะวิ่งเข้ามาครับ ก็เข้ามาหน้าแอดมินก็มีเมนูให้เราเลือกใช้เยอะเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะตัดตรงไหนออก หรือจะเอาไหนออกก็แล้วแต่นะครับ มาดูที่ออเดอร์ หน้าแรกเนี่ยจะเป็น dashboard ก่อน มีออเดอร์ทั้งหมด 2 อันนะครับ ออเดอร์ complete ไปแล้ว 1 นะครับ ลูกค้า 4 คน สินค้ามีทั้งหมด 38 ครับ เอาไว้ดูทั้งหมดนะครับ คราวนี้มาดู view all ครับ view order ก็จะมีออเดอร์ที่เราสั่งมาเมื่อกี้เห็นไหมครับ เลขนี้คือเลขเดียวกัน 2 ชิ้นนะครับ คราวนี้เราก็เปลี่ยน status นะครับ จ่ายเงินแล้วหรือจ่ายปลายทาง หรืออะไรครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ save แล้วก็ส่งนะครับ นี่ก็คือการสั่งจ่ายออเดอร์นะครับ ต่อมาจะเป็นของตัว Product ครับ นี่คือ Product ทั้งหมด เราก็สามารถ add new product ได้นะครับ add new product นี่ครับ มา add new product ตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็ใส่รูปใส่ราคาลงไปครับ ตรงนี้ product เนี่ยเรามาดู all product เนี่ยก็จะเห็นนะครับ กด edit นี่ครับ กด edit product ได้นะครับ นี่ โอเคครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับ รีวิวให้ดูคร่าวๆ